ความลดหลั่นแห่งพระอริยบุคคลผู้ปฏิบัติอย่างเดียวกัน ภิกษุทั้งหลาย สิกขาบท150สิกขาบทนี้ ย่อมมาสู่อุเทศทุกกึ่งแห่งเดือนตามลำดับ อันกุลบุตรผู้ปรารถนาประโยชน์พากันศึกษาอยู่ในสิกขาบทเหล่านั้น ภิกษุทั้งหลาย สิกขาสามอย่างเหล่านี้มีอยู่ อันเป็นที่ประชุมลงของสิกขาบททั้งปวงนั้น สิกขาสามอย่างนั้นเป็นอย่างไรเล่า คืออธิศีลสิกขา อธิจิตตสิกขา อธิปัญญาสิกขา ภิกษุทั้งหลาย เหล่านี้แล สิกขาสามอย่าง อันเป็นที่ประชุมลงแห่งสิกขาบททั้งปวงนั้น ภิกษุทั้งหลาย ภิกษุในกรณีนี้ เป็นผู้ทำให้บริบูรณ์ในศีล ทำให้บริบูรณ์ในสมาธิ ทำให้บริบูรณ์ในปัญญา เธอยังล่วงสิกขาบทเล็กน้อยบ้าง และต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านั้นบ้าง ข้อนั้นเพราะเหตุไรเล่า ข้อนั้นเพราะเหตุว่า ไม่มีผู้รู้ใดๆกล่าวความอาภัพต่อการบรรลุโลกุตตรธรรมจักเกิดขึ้น เพราะเหตุสักว่าการล่วงสิกขาบทเล็กน้อย และการต้องออกจากอาบัติเล็กน้อยเหล่านี้ ส่วนสิกขาบทเหล่าใด ที่เป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์ ที่เหมาะสมแก่พรหมจรรย์ เธอเป็นผู้มีศีลยั่งยืน มีศีลมั่นคงในสิกขาบทเหล่านั้น สมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลาย ภิกษุนั้น ได้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติ ปัญญาวิมุตติ อันหาอาสวะมิได้ เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมนี้เข้าถึงแล้วแลอยู่ หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอด ซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์เบื้องต่ำห้า จึงเป็นอันตราปรินิพพายี ผู้ปรินิพพานในระหว่างอายุยังไม่ทันถึงกึ่ง หรือว่าบางพวก ยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอดซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งโอรัมภาคิยสังโยชน์เบื้องต่ำห้า จึงเป็นอุปหัจจะปรินิพพายี ผู้ปรินิพพานเมื่ออายุพ้นกึ่งแล้วจวนถึงที่สุด หรือว่าบางพวก ยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอด ซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งโอรัมภาคิยะสังโยชน์เบื้องต่ำห้า จึงเป็นอสังขารปรินิพพายี ผู้ปรินิพพานโดยไม่ต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรง หรือว่าบางพวก ยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอด ซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งโอรัมภาคิยะสังโยชน์เบื้องต่ำห้า จึงเป็นสสังขารปรินิพพายี ผู้ปรินิพพานด้วยต้องใช้ความเพียรเรี่ยวแรง หรือว่าบางพวก ยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอดซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งโอรัมภาคิยะสังโยชน์เบื้องต่ำห้า จึงเป็นอุทธังโสโตอกนิฏฐคามี ผู้มีกระแสในเบื้องบนไปถึงอกนิฏฐภพ หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอดซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม และเพราะความที่ราคะโทสะโมหะก็เบาบางน้อยลง เป็นสกทาคามี ยังจะมาสู่โลกนี้อีกครั้งเดียวเท่านั้น แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอด ซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม เป็นผู้เป็นเอกพีชี คือจะเกิดในภพแห่งมนุษย์อีกหนเดียวเท่านั้น แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอดซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม เป็นผู้โกลังโกละ จะต้องท่องเที่ยวไปสู่สกุลอีก2 หรือ 3 ครั้ง แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ หรือว่าบางพวกยังไม่ได้ทำให้เกิดมี ยังไม่ได้แทงตลอดซึ่งอนาสวะวิมุตติ แต่เพราะความสิ้นไปรอบแห่งสังโยชน์สาม เป็นผู้สัตตักขัตตุปรมะ อย่างต้องท่องเที่ยวไปในภพแห่งเทวดาและมนุษย์อีก7 ครั้งเป็นอย่างมาก แล้วย่อมกระทำที่สุดแห่งทุกข์ได้ ภิกษุทั้งหลาย ผู้กระทำได้เพียงบางส่วน ย่อมทำให้สำเร็จได้บางส่วน ผู้ทำให้บริบูรณ์ก็ย่อมทำให้สำเร็จได้บริบูรณ์ ดังนั้น เราจึงกล่าวว่า สิกขาบททั้งหลายย่อมไม่เป็นหมันเลยดังนี้ มีหมายเหตุของผู้รวบรวม 1. ถ้าพิจารณาจนจบเรื่องจะเห็นประเด็นแง่มุมของผลที่ได้ไม่เท่ากัน เกิดเนื่องจากความบกพร่องในสิกขาบทเล็กน้อย อภิสมาจารของเธอ ซึ่งไม่มีผู้รู้ใดๆมาบอกเธอถึงความอาภัพต่อโลกุตตรธรรม เพราะการกระทำนั้น พวกที่กำลังยังไม่แก่กล้าจึงไม่สามารถทำให้เกิดมีหรือแทงตลอดซึ่งอนาสวะวิมุตติได้ จึงมีความลดหลั่นกันออกไปในระดับความเป็นอริยบุคคล พระองค์จึงสรุปปิดท้ายว่า สิกขาบททั้งหลายที่ทรงบัญญัตินั้นไม่ได้เปล่าประโยชน์เลย 2. แสดงถึงความบริบูรณ์ของสิกขาบทอันเพียงพอต่อความเป็นอริยบุคคลที่ทรงหมายถึง ก็คือปาติโมกข์ คือสิกขาบทที่บัญญัติเพื่อเป็นเบื้องต้นแห่งพรหมจรรย์